อยากจุ๊บจังเลยขอจุ๊บหน่อย อืมชื่นใจจัง ผมเป็นโมฮอค กลับมาแล้วค่ะ น้องปันสุขตาโตโตมาพร้อมกับแม่ผึ้งแล้วก็พี่ๆทั้งสามคนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแม่ผึ้งมาขอตอบคำถามเพิ่มเติมมีคำถามมากมายที่ยังค้างคาท่านผู้ชมอยู่นะคะ อ่าอย่างเช่นว่าแม่ผึ้งทำหมันไหม จะแต่งงานใหม่ไหมหย่าเสร็จหรือยังแล้วเดี๋ยวมีคำถามอะไรอีกถ้าแม่ผึ้งนึกออกก็จะตอบไปเรื่อยๆนะคะถ้าเวลาพอเนาะ ก็เช่นเคยนะคะเป็นการพูดคุยกันไปสลับกับภาพบรรยากาศพี่ๆน้องๆเขาเล่นกันน่ารักน่ารักค่ะแล้วเดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าวันนี้เด็กๆทานอะไรเป็นมื้อเช้าแล้วก็แม่ผึ้งแพ็คอาหารมื้อกลางวันไปให้พี่นินากับพี่เนท่านทานที่โรงเรียนด้วยค่ะแล้วใครที่รักและเอ็นดูลิงน้อยของเรานะคะพลาดไม่ได้ในช่วงท้ายๆเลยค่ะเพราะว่าน้องน่ารักมากค่ะน้องอืมแล้วเดี๋ยวแม่ผึ้งจะขออนุญาตให้ท่านผู้ชมช่วยโหวตนะคะแม่ผึ้งจะตั้งชื่อไทยให้น้อง วอท่านของเรานะคะว่าจะมีชื่อไทยให้ท่านผู้ชมช่วยเลือกสองชื่อว่าชื่อไหนดีที่ท่านผู้ชมชอบมากกว่ากันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตช่วยโหวตช่วงท้ายคลิปนะคะถ้าอย่างนั้นในคลิปนี้พร้อมรับชมแล้วค่ะเชิญค่ะ วันนี้ทำไข่พะโล้กับอันนี้ค่ะ กุ้งกับปลาอบวุ้นเส้นอบในหม้อหุงข้าวนี่เลยค่ะ อบในลองคนดูก่อนเนาะ ท่านถือกล้องให้แม่สิลูก มาพอดีเลยได้จังหวะพอดีเลยเห็นปะ แม่จะคนเอาข้างล่างขึ้นมา เว้ย เห็นป่ะลูก หม้อมันสูงใช่ไหมครับ ในท่านต้องกินนมให้สูงกว่านี้อีกหรือปะนี่มัน อือแม่อยากกินนะแม่อยากชิมปลาเอาป่ะชิมว่าแม่ป้อนให้ไหม แต่มันร้อน เอาแม่ให้กินกุ้งตัวนี้ ร้อนค่ะเดี๋ยวให้ลูกชายกินกุ้ง เอาอย่ากัดนิ้วแม่ดิโอ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนิ้วบังกล้องอร่อยไหม อืมอร่อยปะ <laughs> อาหารไทยๆเราค่ะเบสิกมากๆเลยแม่เพิ่งเคี่ยวไว้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วนะคะไข่พะโล้ใส่ทั้งหมูทั้งไก่เลยค่ะ <laughs> เน้นโปรตีนล้วนๆแล้วก็มีกุ้งอบวุ้นเส้นใส่เนื้อปลาทับทิมด้วยนะคะ อืม อร่อยค่ะเข้มข้นพอใช้ได้แต่ไม่เผ็ดมากนะคะแม่ผึ้งไม่ได้ใส่พริกไทยเยอะค่ะแล้วนี่ค่ะก็คือ แพ็คเป็นมื้อกลางวันไปให้พี่นินากับพี่เนท่านเนาะแต่ว่าทานกับข้าวเหนียวนะคะเราก็ตักเป็นแห้งๆไปจะได้ไม่ต้องมีน้ำหกเลอะเทอะกระเป๋าเขาค่ะก็เป็นเน้นเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็ไข่ต้มค่ะ สาวน้อยของเราวันนี้ตื่นสายค่ะ แม่ผึ้งโชคดีมากเลย ได้ทำกับข้าวเสร็จ แพ็คอาหารให้พี่ๆทำงานบ้านเก็บล้างอะไรเรียบร้อย น้องยังไม่ตื่นเลยค่ะ
แม่จ๋า ผมเอา post-it ของแม่ได้ไหมคะ
ได้ลูก
Post-it แม่มี color pencil ใช่ปะ
ยิ้มอีกแล้วเหรอลูก ฝันดีเหรอคะ ตื่นยัง หนูจะตื่นยังลูก ฝันว่าอะไรนะ
เอา one
ฝันว่าอะไรนะ ฮะ พี่ๆเขาจะไปโรงเรียนกันแล้วนะ ฮะ พี่ๆเขาจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ปันสุข ยิ้มเก่งเหรอ ยิ้มเก่งหลับยังยิ้มเลยโอ้ แม่ก็อยากปลุกหนูมากินนมอ่ะ โอเคไม่กวนก็ได้ นอนไปนะคะ Love you นะคะ Love you นะคะ แม่รักหนูนะคะ Love you
โอเคครับแม่ผมแค่ต้องการหนึ่งอย่าง
ก็คือ dry erase markers
มันเป็น
อะไรคะลูก
แล้วก็มี Dollar Tree
จะเอาอะไรคะ จะเอาอะไรกันคะ
ก็แค่ต้องซื้อ dry erase markers อันเดียวค่ะ
โอเคค่ะ
แบบในท่าน
อันนี้ท่านนะลูก
น่าช่วยให้ในท่าน
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะได้ครบยัง
นี่คือของในท่านของนิดาหมดแล้ว
โอเคค่ะ อันเอาไปใช้ก่อนเนาะ เอาโพสต์อันนี้พอป่ะลูก มันมีอันที่หนากว่านี้นี่ เอาอันที่สีอื่นที่หนากว่านี้ก็มีนะลูก ถ้าเกิดไม่พอ
แต่ว่าเออ เขาบอกว่าให้มันเป็น square แต่ว่าอันนี้ก็ close ถึง square
อ๋อ ได้อยู่ใช่ไหมลูก โอเค ลองหาดูลูก นี่นะน้องอมยิ้มใหญ่เลยลูก นอนยิ้มอยู่คนเดียวก็นะ นอนไปยิ้มไปฝันดี ฝันเรื่องอะไรพี่นินาถามฝันเรื่องอะไรลูก อ่ะ โอ้เดี๋ยวครับลูกครับไปแล้วลูกแม่ไปแล้วลูกแม่มี meeting ลูก แม่คุย meeting อยู่ค่ะ คุยงานอยู่แล้วก็เอาอุ้มน้องปันสุขมาด้วย แล้วก็เอาน้องปันสุขมาวาง เอ๊ะวอท่านไปไหนนะ วอท่านไปไหนเอ่ยปันสุขหนูเห็นพี่วอท่านไหมลูก เอ๊ะพี่วอท่านไปไหนวะแอบมานอนอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> ฮะแอบมาหลบอยู่ตรงนี้เหรอลูก เมื่อกี้เขาขอไปกอดค่ะบอกคุณแม่มามีแค่ในฮักยูเขาจะขอกอดก่อน ให้กอดบนโซฟานอนกอดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่บอกเดี๋ยวแม่คุยคุยเคสลูกค้าเสร็จก่อนนะ เขาเลยแอบมานอนรอตรงนี้ค่ะอะ หัว หัว ใครเอ่ยใครเอ่ย <laughs> มาซ่อนอะไรอยู่ตรงนี้อะลูกคะฮะ อะไรครับเหรอลูกอะไรครับ
อะไรคะ
อะไรครับ
อะไร อะไรคะ อะไรคะ
อะไรคะเหรอ อะไรคะ ปันสุขคะ น้องชื่ออะไรลูก หืม วอท่านน้องชื่ออะไรคะ เย้ปันสุข เหมือนกันเลยค่ะพี่น้องหน้าตาคล้ายกันเลย
Name is
ไม่อยู่อะไรตรงนี้นะฮะ เอาของน้องมาเล่นพังหมดแล้วเนี่ย หักหมดแล้ว
Bensu.
Yes, good. ปันสุข
Yeah.
Yeah, you are ปันสุข Yeah, you are ปันสุข ปันสุข เด็กอะไรตากลมป๊อกเลย เย้ ตาโตได้ไม่นานค่ะ และแล้วก็อืมหลับเช่นเคย ถือโอกาสนี้ตอบคำถามเลยนะคะ ก็มีคำถามที่ถามมาว่า แล้วแม่ผึ้งคิดจะแต่งงานใหม่ไหม อ่า ตอบท่านผู้ชมตรงนี้พร้อมๆกันเลยนะคะว่า ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ plan ด้วยนะคะ ว่าจะต้องมีคนใหม่หรือเปล่า เอาเป็นว่าตอนนี้แม่ผึ้งตั้งใจโฟกัสที่ลูกๆทั้งสี่คน แล้วก็ธุรกิจ อยากให้มี อนาคตที่มั่นคงสำหรับเด็กๆ ตั้งใจขยายธุรกิจไปหลายๆประเทศทั่วโลกก่อนค่ะ ส่วนคำถามว่าแม่ผึ้งทำหมันหรือยัง คือแม่ผึ้งอะตั้งแต่ เกิดมาจนถึงทุกวันนี้อายุ สี่สิบสอง ปีนี้แล้วเนี่ย แม่ผึ้งไม่เคยทำหมัน ไม่เคยฉีดยาคุมเลยค่ะ <laughs> คือจะบอกว่าทุกครั้งที่มีลูกคือเกิดจากความตั้งใจจริงๆ คืออยากมีก็โอเค อยากมีลูกนะ ตั้งใจจะมีเขา ถ้าไม่อยากมีก็ใช้วิธีคุมธรรมชาติค่ะ ก็เลยไม่เคย ไม่เคยคิดที่จะทำหมัน และยิ่งตอนนี้ก็ไม่ต้องทำป่ะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วค่ะ เพราะไม่มีอะไรมายุ่งกับใครเลยค่ะ ก็อยู่กับลูกๆอย่างเดียวค่ะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งในคลิปนี้เนาะ ถามว่าแม่ผึ้งหย่าเรียบร้อยหรือยัง ยังไม่ได้หย่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยังไม่เรียบร้อยดีค่ะ ยัง ติดเรื่องของพอดีแม่ผึ้งเนี่ยมีสอบสัมภาษณ์ citizen ใกล้จะได้ citizen แล้วค่ะ ก็เลยอยากจะให้จบเป็นเรื่องๆไป อยากให้ citizen สำเร็จเรียบร้อยก่อน แล้วก็เสร็จแล้วค่อยไปว่ากันเรื่องหย่าเนาะ ถึงตรงนี้พอดีเลยค่ะ แม่ผึ้งอยากให้สังเกตอาการของลิงน้อยของเรานะคะ ท่านผู้ชมลองดูค่ะ พี่วอชัน What are you thinking? Hey, what are you thinking? What are you thinking?
No, I want to write down and hold her.
Huh?
I want to write down and hold her.
You gonna lay down and hold her?
Yes.
How?
I'm just keep getting off.
Oh, คือตอนแรกแม่ก็ตกใจว่าเอ้ยน้องเขาเป็นอะไรเขานั่งเหม่อเนาะแม่ก็เลยถามว่าเขาเป็นอะไรเป็นอะไรลูกหนูคิดอะไรอยู่ เขาบอกว่าเขาอะอยากไปนอน นอนบนที่นอนแล้วก็จะได้กอดน้องได้ถนัดถนัด เพราะตอนนี้น้องคือพยายามจะดีดตัวออกค่ะ เขาบอกว่า อยากไปนอน <laughs> อยากกอดน้องอะค่ะ แล้วก็น้องจะได้ไม่ต้องดีดตัวลงมาอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะท่านผู้ชม แม่ผึ้งต้องขอความกรุณาท่านผู้ชมช่วยโหวตออกเสียงให้น้องหน่อยนะคะว่าชื่อไทยของน้องวอท่านเราเนี่ยจะเป็นชื่ออะไรดีระหว่างชื่อที่หนึ่งน้องใจบุญ ชื่อที่สองก็คือน้องทำบุญ เขียนแบบนี้นะคะ ทอรอหันมอม้าแล้วก็บุญ รบกวนท่านผู้ชมช่วยโหวตมาในคอมเมนต์ทีนะคะว่าเลือกข้อหนึ่งหรือข้อสองนะคะ ใจบุญหนึ่ง ทำบุญสองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ โหขอบอกเลยค่ะว่าน่ารักมาก แม่ผึ้งนะตื่นเต้นกับการตัดต่อคลิปต่อไปมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวถ้าตัดต่อเสร็จปุ๊บจะรีบลงเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนเท่านี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ